ตัวนี้จะเป็นเกียร์ ZF นะครับ ZF อ่า deca สามสองศูนย์นะครับคือซ้ำ deca สามร้อยยี่สิบนะครับตัวนี้ก็เป็นคือ เวลาเข้า low เข้าเกียร์ได้ปกติ แต่ง่ายแล้วเข้าเกียร์หกไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราก็จัดการซ่อม ดู เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จัดการประกอบให้ลูกค้าละ ทีนี้ ใส่เข้าไปก่อนโอ้ยนี่ครับ ลักษณะต้องใส่แบบนี้นะครับ นะครับ ก็ต้องใส่ตัวราวไปก่อนครับ แล้วก็ใส่ตัว ราวล่างตรงนั้นจะเป็นราวบนนะครับ ราวบน ตัวนี้จะเป็นราวล่างนะครับ
อันนี้ลาวอะไรเนี่ย ลาวปากเซ่
จะเอียง โอเคครับ
มันต้องยกลงพร้อมกันป่ะ ไม่ลง
ไม่ลงไม่ลง
อืมยกพร้อมกันเลย
โอเค ได้แล้ว ลักษณะมันจะอยู่แบบนี้นะครับ นี่
ยังเสีย
ใส่ ไม่ใช่พร้อมกันไปเลย จะใส่กล้ามปู
ได้พี่นอนอยู่ใช้ลูกพี่ไม่แต่คนมา นอนอยู่ใช้ไม่แต่คนมา
โอ้แมวแมวแมว
แมวลงมา คนมากับคักเลย
บอกแล้วแมวอยู่ให้
นี่เดี๋ยวนึงนี่เต็มเลย
โอ้โหแล้ว
ที่แรกมาจากไหน
ใส่ไปลักษณะแบบนี้นะครับเข้าไปเลย เอียงข้างเข้าไป เดี๋ยวเอามาใหม่ อืม
อะไรก็เคยสูบแซ่บ
อืม
เราเราจะตื่นตื่นเลย
ให้หมดนะครับเพราะว่า
เดี๋ยวดีๆมันจะตกเนาะ
นี้แหวนนี่มันบางครั้งมัน จะรั่วนะครับเพราะว่า มีการใช้งานมาแล้ว เราจะเปลี่ยนให้เลย
โอ้
เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะตัวบังคับอีกอีกทีหนึ่งตัวนี้จะบังคับ ใส่ลักษณะแบบนี้นะ ต้องดูสังเกตดีๆว่า มันจะเป็นตัวบังคับอีกทีนึง
อาจจะพวกกินเหล้า
นี่ก็มาใส่ ก้ามนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกันเข้านะครับ จะใส่เข้าไป ลักษณะแบบนี้นะครับ อืม อืม นี่ครับ เราก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับกับเกียร์ deca สามสองศูนย์ นี่ก็เรามา ตัวนี้อาการเกียร์ที่เขามาว่าวิ่ง low เข้าได้ทุกเกียร์ครับแต่ว่าตกมา high เกียร์หกไม่เข้านะครับนี่ก็จัดการซ่อมไม่เรียบร้อยก็มา ทดลองกันครับ ว่า จะเข้าไหม อืม แต่ผมจะใช้แบบ ใช้ก๊อกนะ นี่ครับระบบเรา ทำ นี่ครับ อืม ทดลองเกียร์กัน ฝั่งนู้นตากล้อง จะเปิดลมนะครับตัวนี้เปิดลมเรียบร้อยแล้วจะทดลองเกียร์ฝั่งนี้นะครับ ตากล้องเห็นไหม
ไหน
นี่เดี๋ยวจะเปิดลมแล้ว
อืม
เปิดลมเข้าระบบแล้วครับ เราจะเข้าเกียร์นะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เวลาเรายิงเกียร์ลมมันจะออกดัง ด้านท้ายของ กล่องไม้ขีดนะครับนี่ นะครับ เข้ามาครับ อืม นะครับ อืม อืม โอเคครับผมขอบคุณครับ ครับ